สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Two Wheel Base ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปพบกับโลกของรถมอเตอร์ไซค์ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตรถ naked รถ cruiser หรือรถสกูตเตอร์วันนี้เรากลับมาอีกครั้งพร้อมความมันเต็มอัตรา และรถคันที่หลายคนถามมาหากันเยอะมากในช่วงนี้ นั่นก็คือ GPX Demon 350 รถสปอร์ต Full Fairing รุ่นใหม่จากค่าย GPX ที่กำลังมาแรงสุดๆ ในปีนี้ และบอกเลยว่าใครกำลังมองหารถทรงสปอร์ต หน้าตาดุดันขับสนุกราคาไม่แรงจนเกินไปคันนี้อาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณกำลังตามมาหาอยู่ก็ได้ วันนี้เราจะพาไปแบบจัดเต็มทั้งรูปลักษณ์ดีไซน์ความรู้สึกเวลาขี่ขุมพลังเครื่องยนต์ฟีเจอร์ราคาและมุมมองแบบจริงใจว่าเหมาะกับใคร ขี่แล้วให้ feel แบบไหนข้อดีข้อเสียที่เจอได้จริงพร้อมเล่าแบบละเอียดสุดๆ เพื่อให้ทุกคนใช้ประกอบการตัดสินใจได้ดีที่สุด เริ่มจากความรู้สึกแรกที่เห็นเจ้า GPX Demon 350 กันก่อนเลยบอกตรงๆว่ารถคันนี้มันให้ feel ที่ค่อนข้างน่าทึ่ง เพราะดีไซน์มันออกแนวสปอร์ตเต็มตัวมากมากเส้นสายตัวถังดูเฉียบคมไฟหน้าทำมาให้ดูดุดันแบบสัตว์นักล่า เหมือนมองแล้วรู้ทันทีว่าเกิดมาเพื่อความเร็ว ตัว fairing ด้านหน้ามีการออกแบบให้ดูลู่ลมมากขึ้นกว่าเดิม ดูมีมิติและให้ภาพลักษณ์ที่โตขึ้นและใกล้เคียงรถสปอร์ตขนาดกลางของค่ายญี่ปุ่นหลายคันเลยทีเดียว สิ่งที่รู้สึกตอนแรกคือ GPX พยายามยกระดับดีไซน์ของ Demon Series ขึ้นไปอีกขั้นไม่ได้ทำให้มันดูเหมือนรถเล็กที่แค่ทำทรงสปอร์ต แต่ให้ความรู้สึกกว่าเป็นรถที่มีความจริงจังมากขึ้น ดูมีความสมบูรณ์ในงานประกอบมีรายละเอียดที่พัฒนาขึ้นทั้งไฟหน้า LED แบบเต็มระบบไฟท้ายทรงเรียวแบบทันสมัย และตำแหน่งท่านั่งที่ดูเหมือนจะโหดแต่ยังไม่สุดจนเกินไป เหมาะกับทั้งการขี่ในเมืองและการเดินทางไกล พอมาดูตำแหน่งการนั่งจริงๆ จะรู้เลยว่า GPX ค่อนข้างตั้งใจทำให้ Demon 350 เป็นรถที่ขี่ง่ายขึ้นไม่ได้หมอบจนหลังหักแฮนด์จับโช้คหน้าแบบกึ่งต่ำกึ่งกลางทำให้ไม่กดท่าทางผู้ขี่มากจนเกินไป สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้โดยไม่ล้าหรือไม่เร็ว แต่ก็ยังให้ feel สปอร์ตอยู่ในระดับที่ดีมาก มาถึงเรื่องเครื่องยนต์ เจ้า GPX Demon 350 มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 350 ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบสูบเดี่ยวระบบระบายความร้อนด้วยน้ำซึ่งเครื่องตัวนี้ให้แรงบิดระดับที่ทำให้การเร่งออกตัวในช่วงความเร็วต่ำและกลางทำได้ดี ขี่ในเมืองสบายขี่บนถนนใหญ่ยิ่งไม่ต้องพูดถึง เค้นกำลังออกมาได้ดีมากเมื่อเทียบกับระดับราคา เสียงเครื่องยนต์มีเอกลักษณ์ของรถสูบเดี่ยว เสียงกระหึ่มแบบแน่นแน่นไม่บางหรือแหลมจนเกินไป ช่วงล่างเป็นอีกจุดที่ GPX ทำออกมาได้น่าสนใจโดยเฉพาะโช้คหน้าแบบหัวกลับ upside down ที่ให้ความมั่นคงเวลาขี่เข้าโค้งหรือเจอถนนขรุขระ ช่วงล่างหลังเป็นแบบ monoshock ที่เซ็ตมาค่อนข้าง firm เหมาะกับสายซิ่งแต่ถ้าเป็นคนตัวเบาอาจรู้สึกแข็งนิดๆเวลาเจอหลุมบ่อยๆ แต่สำหรับการขี่เร็วๆแล้วถือว่าทำงานดีมาก ระบบเบรกก็จัดว่าดีไซน์มาแบบมั่นใจ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกคู่ที่ให้การจับที่ค่อนข้างแน่น ไม่ต้องบีบลึกก็มีแรงเบรกที่ดี ส่วนด้านหลังเป็นดิสเช่นกัน และที่สำคัญคือมีระบบ ABS ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเจอถนนเปียกถนนลื่นหรือเบรกฉุกเฉินก็ตาม แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบ มองชัดทั้งกลางวันและกลางคืนให้ข้อมูลครบทั้งความเร็วรอบเครื่องเกียร์อุณหภูมิและไฟเตือนต่างๆที่อ่านง่ายและจัดวางดีมาก ในส่วนของดีไซน์ภายนอกถ้าเจาะลึกยิ่งกว่านั้นต้องบอกว่าค่าย GPX ตั้งใจปรับปรุงรายละเอียดของลายจุด เช่นการตัดเส้นแฟริงให้ดูดุดันขึ้น การปรับองศาไฟหน้าให้มีความโฉบเฉี่ยว การทำชุดบังลมหน้าให้มีลักษณะกดลมในความเร็วสูง และชุดท้ายรถที่ยกสูงแบบรถสปอร์ตยุคใหม่ทำให้ภาพรวมทั้งหมดดูกลมกลืนและให้ feel รถยุโรปมากขึ้น ตอนที่ได้ลองขี่จริงสิ่งแรกที่รู้สึกคือความคล่องตัว แม้จะเป็นรถ 350 ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่มีน้ำหนักที่จัดว่าโอเค ไม่หนักจนควบคุมยากสามารถพลิกเข้าโค้งหรือเลี้ยวในเมืองได้แบบไม่ต้องใช้แรงมาก เครื่องยนต์ตอบสนองคันเร่งได้ดีในช่วงรอบต้นและกลาง ส่วนรอบปลายจะมาแบบค่อยๆ ต่อเนื่องเหมาะกับสายที่ชอบการขี่แบบนิ่มๆ ไล่เกียร์สวยๆ ไม่ได้เน้นลั่นแบบสุดทางเหมือนรถสายสนาม เรื่องความร้อนตัวนี้มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ซึ่งจัดการได้ดีพอสมควรขี่ในเมืองรถติดอาจอุ่นขึ้นบ้างเป็นเรื่องปกติของเครื่องสูบเดียว แต่ไม่ได้ร้อนจนรู้สึกว่าต้องรีบหยุดหรือพักเครื่อง ความร้อนค่อนข้างคุมอยู่หมัด สมรรถนะโดยรวมในระดับที่จัดว่าคุ้มมากเมื่อเทียบกับราคา เพราะได้ทั้งดีไซน์ความเท่ความรู้สึกขี่ง่ายระบบไฟ และทั้งคันช่วงล่างหัวกลับเบรกคู่ ABS และงานประกอบที่ดูดีขึ้นกว่าเดมอนรุ่นก่อนๆแบบเห็นได้ชัดเลย ก่อนจะไปต่อมาดูเรื่องที่หลายคนรอคอยมากที่สุด นั่นคือราคา GPX Demon 350 ราคาอยู่ประมาณ 91,500 บาทตามโปรโมชั่นตัวแทนจำหน่ายในไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ทำให้น่าสนใจอย่างมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ เพราะรถสปอร์ตขนาดประมาณนี้จากค่ายญี่ปุ่นมักจะมีราคาสูงกว่านี้หลายหมื่น แต่ Demon 350 มาในราคาที่จับต้องได้ง่ายทำให้หลายคนหันมาให้ความสนใจมากขึ้น ถ้าพูดถึงข้อดีของเจ้า Demon 350 หลักๆ จะมีเรื่องดีไซน์ที่โดดเด่นดูเท่มาก ในมุมมองภายนอกการขี่ที่ไม่ยากจนเกินไปช่วงล่างดีงามเบรกมั่นใจงานประกอบดีขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ราคาเข้าถึงง่ายและฟีเจอร์อย่าง ABS ที่เพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการขี่ ในด้านข้อสังเกตนั้นหลักๆ มีเรื่องเครื่องยนต์สูบเดียวที่อาจมีการสั่นในรอบสูงๆ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของรถสูบเดียว การเซ็ตช่วงล่างหลังที่ค่อนข้างแข็งสำหรับคนตัวเบา และแรงม้าอาจไม่หวือหวาเท่ารถสปอร์ต 350 ลูกบาศก์เซนติเมตรของค่ายใหญ่แต่สิ่งที่เดมอน 350 เน้นคือความสนุกในการขี่และความคุ้มค่าในราคาที่จ่ายมากกว่าแรงแบบสุดโต่ง ภาพรวมของ GPX Demon 350 ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในรถที่ GPX ทำออกมาได้ดีมากในช่วงหลังนี้ และเป็นตัวเลือกที่น่าคบหาอย่างยิ่งสำหรับคนที่เริ่มขี่สปอร์ต อยากได้ feel เท่ๆงานประกอบดีขึ้นราคาไม่แรงขับในเมืองดีออกทริปก็ยังไหว และมีภาพลักษณ์แบบสปอร์ตเต็มๆแบบที่ใครเห็นก็ต้องมอง ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหารถคันนี้อยู่ หรือมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบทุกคำถามแบบละเอียดสุดๆเหมือนเคย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Two Wheel Base เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์รีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมกันแบบจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิม